สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนแล้วค่ะมาดูกันเลยนะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันพุธเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้มีเกณฑ์การใช้เงินอย่างมือเติบเลยนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองกันบ้างส่วนในเรื่องของการงานหรือการลงทุนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วยังมีในเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาหาเราอย่างประปรายด้วยสำหรับดวงคนที่เกิดวันอังคารวันพุธแล้วก็วันจันทร์วันนี้ดวงเราเด่นในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาในเรื่องของธุรกิจแล้วในเรื่องของการงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานก็ดีหรือการไปสมัครงานก็ดีเรียกว่าจะได้รับผลการตอบรับอย่างดีเลยทีเดียวล่ะการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะมีเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจกันแหละแต่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจากับคนใกล้ชิดใกล้ตัวไว้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันอาจจะมีการเข้าใจผิดพลาดเกิดความคลาดเคลื่อนกันได้สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีชมพูสีขาวแล้วก็สีม่วงแล้วเครื่องประดับในรอบสัปดาห์นี้นะคะอย่างที่อาจารย์รักษ์บอกมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะ ให้ใช้เครื่องประดับที่มีสีขาวส่องประกายแวววาวนะคะอาจจะใช้เพชรก็ได้ค่ะหรือไข่มุกก็ได้เพราะเครื่องประดับเหล่านี้นะคะจะช่วยส่องประกายนะคะให้การเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเรา ส่วนในเรื่องของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเสริมดวงเรื่องของการเงินก็ดีหรือหรือเรื่องของโชคลาภก็ดีเนี่ยก็ขอให้ไปสักการะบูชาปู่ศรีสุโธค่ะหลวงพ่อปากแดงแล้วก็พระราหูแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานนะให้มีความเจริญรุ่งเรืองเน้นไปที่กรมหลวงชุมพรค่ะหลวงพ่อทันใจแล้วก็องค์พระศรีวลีนะคะสามองค์นี้จะเสริมเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะ คนที่เกิดในเดือนกันยาค่ะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นในการทำบุญที่เกี่ยวกับการฝังลูกนิมิตหรือการซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้เพราะตรงนี้จะเกิดอานิสงส์ให้เราอะค่ะมีความมั่นคงนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราการงานก็มั่นคงนะคะการเงินเราก็มั่งคั่งอันนี้เรียกถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว เรื่องของอาหารค่ะที่จะทำบุญเลี้ยงพระใส่บาตรถวายสังฆทานเนี่ยให้เน้นนะคะอาหารในนั้นจะต้องมีส่วนผสมของเนื้อหมูนะ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ก็จะลุล่วงนะคะแล้วก็ง่ายดายอุปสรรคต่างๆที่มีก็จะหมดไป มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเมื่อวานนี้เสริมสักนิดหนึ่งว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์สองรอบนี้ตัวเน้นนะเลขห้าเข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ชุดวินเนี่ยแตกสามตัวบนมาครบทั้งสามตัวเลยค่ะทั้งเลขหนึ่งเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือหนึ่งสองเก้าแล้วก็สามสี่รอบนี้นะคะตัวเน้นเลขสองเข้ามาในหลักสิบบนค่ะแล้วก็ยังเข้ามาสองตัวบนตรงๆของชุดจับคู่ด้วยนะคะชุดจับคู่เนี่ยที่ให้ไว้มีเลขสองเก้าค่ะ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เก้า เจ็ด รอบนี้จะเน้นเลขเก้าเข้ามาในหลักสิบล่างนะคะแล้วก็ยังเข้ามาสองตัวล่างของชุดวินด้วยนะคะ ชุดวินเนี่ยที่ให้ไว้มีทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดเลยทีเดียว มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนค่ะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเน้นไปที่เลขหกกับเลขหนึ่งชุดจับคู่ หก ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วมาถึงรอบเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้าเลขสี่เลขสองเลขศูนย์เลขสามเลขห้าเน้นไว้ที่เลขเก้ากับเลขสี่ชุดจับคู่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขห้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ด เน้นไปที่เลขหกกับเลขห้า ชุดจับคู่ หก สอง หก สาม หก แปด หก เก้า สอง ห้า สาม ห้า แปด ห้า เก้า ห้า อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะของวันศุกร์ที่สามสิบกันยาทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นใส่บาตรหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานจะเกิดอานิสงส์ให้เราเนี่ยมีโชคลาภได้ อาจารย์รักขอฝากไว้อีกรายการหนึ่งค่ะนะคะ คือรายการรักเลขเด็ดนะคะอย่าลืมกดเข้าไปชมกดเข้าไปดูกันนะคะเพราะเป็นรายอีกรายการหนึ่งที่มีการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยเช่นกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทางซีมี ดอท มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ